ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ โอเค วันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะพูดถึงนะครับ เป็นการเรียนแบบออนไลน์เนาะ ก็จะเป็นในหัวข้อนะครับ โลกของเรา อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาศึกษารายละเอียดเรื่องโลกของเราเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ใน part นี้นะครับ ก็จะโยงไปถึงความรู้ที่เป็นในลักษณะของอ่าโครงสร้างของโลกนะครับ ว่าโลกของเราเนี่ยมันมีโครงสร้างอะไรบ้าง สอง ก็คือเดี๋ยวก็จะมีในใน part ต่อไปก็จะเป็นการเรียนเรื่องอ่าการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะครับ ก็ตั้งแต่อดีตเลยจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงภูเขาหรือหุบเหวหรือว่าอ่าสถานที่ท่องเที่ยวที่มันแปลกๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับอ่ะโอเค อย่างแรกใช่ไหมครับ เราจะเรียนเรื่องโลกเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนเลยนะครับว่าเฮ้ยโลกเราเนี่ยมันเกิดมาแล้วกี่ปีอ่ะอันนี้เป็นคำถามลองถามนักเรียนของเราดูนะครับโลกของเราจะมีอายุมาแล้วนะครับอ่ะประมาณเนาะประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีนะครับอย่าตกคำว่าล้านนะนะครับคือความหมายเปลี่ยนนะถ้าตกคำว่าล้านไปนะครับอ่ะซึ่งอ่า สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีเนี่ยนะครับก็คือเป็นช่วงอายุที่ถ้าในการคำนวณของนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าโลกเราเนี่ยมันอยู่ในวัยกลางคนแล้วนะครับเขาบอกว่าโลกเราเนี่ยจะมีอายุได้ limit ของมันเนี่ยคือประมาณ หมื่น ล้านปีนะครับในอีกประมาณ ห้าพัน ล้านปีที่เหลือเนี่ยนะครับก็จะเกิดในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยดวงอาทิตย์ของเรานะครับที่เป็นจุดศูนย์กลางดาวฤกษ์ของเราเนี่ยอ่าเป็นดาวฤกษ์ที่เป็นจุดศูนย์กลางของโลกเราเนี่ยก็จะใช้พลังงานไปเรื่อยๆอีก ห้าพัน ล้านปีมันจะหมดนะครับแล้วในระหว่างนั้นเองมันก็จะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่อ่าตามทฤษฎีเนาะการระเบิดครั้งใหญ่เนี้ยก็จะทำให้โลกเราเนี่ยดับสลายไปด้วยนะครับอันนี้คือตามทฤษฎีแต่ในความเป็นจริงอาจจะอีกสักล้านปีอาจจะเกิดอุกกาบาตพุ่งชนอะไรแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับอ่ะโอเคนะครับอย่างที่บอกโลกของเราเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ไม่กลมไม่กลมเป๊ะนะครับก็จะค่อนข้างเบี้ยวๆนิดนึงนะครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางในแนวตั้งนะครับกับในแนวนอนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับมันไม่เท่ากันอ่ะโอเคนะครับรายละเอียดต่อไปก็คือที่ต้องรู้พื้นฐานอันนี้นี้อยู่ในช่วงพื้นฐานก่อนนะครับก็คือนะครับโลกของเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับน้ำสามในสี่ส่วนนะครับอ่ะแต่ที่น่าสนใจดูอันนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนแล้วเนี่ยโลกของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะอันนี้น่าจะเคยเรียนแล้วเนาะในวิชาของเกี่ยวกับพวกภูมิศาสตร์เขาบอกว่าโลกของเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแผ่นดินเดียวกันนะครับเป็นแผ่นดินที่เป็น รวมกันอยู่นะครับแต่อ่ะเราเราเรียกแผ่นดินที่รวมกันเนี่ยก้อนใหญ่เนี่ยเลยเนี่ยว่าแพนเจียนะครับแต่ในระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับโลกของเราเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนอ่าเปลือกโลกมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วมันก็ทำให้เปลือกโลกในส่วนต่างๆเนี่ยนะครับพื้นดินส่วนต่างๆมันเกิดการขยายออกจากกันนะครับเขาก็พิสูจน์ได้จากการที่เราลองดูลองสังเกตนะครับในช่วงของอ่าในแต่ละทวีปเนี่ยถ้าเราเอาทวีปมาต่อกันเนี่ยตรงรอยต่อที่มันเหมือนกับถูกแยกไปเนี่ยนะครับมันจะเข้าเข้ากันได้พอดีนะครับสังเกตตรงที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็น ครูคิดว่าน่าน่าจะเป็นตรง ตรงเนี้ยนะครับที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยนะครับเนี่ยฟืดตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับต่อกันได้พอดีนะครับอ่ะก็ซึ่งทำให้เรารู้แหละอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะว่าเอ้ยเมื่อก่อนโลกแหละพื้นดินมันเป็นพื้นดินเดียวนะครับแล้วก็ในภาวะการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกเนาะมันก็ทำให้มันแยกออกจากกันนะครับอ่ะ โอเคมาเข้าสู่เรื่องของเราบ้างดีกว่านะครับเรื่องของเราคือเรื่องโครงสร้างโลกอ่า นะครับโครงสร้างโลก อันนี้จะเป็นเกริ่นนำก่อนนะครับเขาบอกว่าโครงสร้างโลกของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามชั้นนะครับแต่ในบางตำราก็สี่ชั้นทำไมสี่ชั้นอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเอ่อคือถ้าเป็นชั้นนอกสุดนะครับชั้นนอกสุดเนี่ยชั้นนอกสุดก็คือชั้นที่เราอยู่เขาจะเรียกว่าชั้นเปลือก นะครับเปลือกโลก อ่าเปลือกโลกมองเห็นชัดป่ะอ่าเปลือกโลกเอาเป็นสีดำดีกว่า อืม นะครับเป็นชั้นนอกสุดอ่าจำไว้ก่อนนะครับมีเปลือกโลกถัดเข้าไปจากเปลือกโลกอ่ะเปลือกโลกเป็นเราเราก็อยู่กันในนี้ใช่ป่ะเราแบบอยู่ในเปลือกโลกเนี่ยนะอ่ะพอขุดเข้าไปนะครับใต้เท้าเราเนี่ยลงไปสักประมาณหนึ่งนะครับจะเป็นชั้นถัดไปชั้นนี้จะประกอบไปด้วยของเหลวร้อนนะครับเราเรียกของเหลวร้อนเนี่ยว่าแมกมาอ่าแมกมานะครับใน ในใต้ดินของเราเนี่ยเป็นแมกมาเอ่อนักเรียนก็จะสงสัยว่าอ้าวครูแมกมากับลาวาต่างกันยังไงนะครับจำง่ายๆถ้าอยู่ใต้โลกเรียกแมกมาผุดออกมาเมื่อไหร่เราถึงจะเรียกว่าลาวา นะครับแมกมาอยู่ใต้โลกผุดออกมาปุ๊บเป็นลาวาอ่าโอเคนะครับส่วนอ่าและทีนี้ ไอ้เจ้าชั้นที่มันเป็นชั้น ที่มีแมกมาอยู่เนี่ยนะครับชั้นแมกมาเนี่ยอ่าเราเรียกชั้นนี้ว่าชั้นเนื้อโลกอืม เนื้อโลก อ่าโอเค และชั้นอันนี้เนื้อโลกไปแล้วเนาะและชั้นใจกลางนะครับชั้นไอ้ชั้น อ่าที่เป็น เอ่อเนี่ยก้อนเนี้ยก้อนเหลืองๆอ่อนๆเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าชั้น ฟึบชั้นแก่นโลกนะครับแก่นโลกอ่าซึ่ง อย่าใช้คำว่าแกนนะถ้าแกนจะไม่เหมือนกันอย่างแกนโลกอย่างเงี้ยแกนโลกคือเส้นที่มันบอกว่าโลกเอียง นะครับแต่แก่นโลกเนี่ยคือใจกลาง ซึ่งในบางตำราเนี่ยเขาก็จะแบ่งแก่นโลกแยกออกไปอีกก็คือแก่นโลกชั้นนอกอ่ะแก่นโลกชั้นนอกเป็นอันที่ครูระบายตรงนี้นะครับเป็นแบ่งเพิ่มไปเป็นแก่นโลกชั้นนอกนะครับแล้วก็ แบ่งเพิ่มไปอีกอีกเป็นแก่นโลกชั้นในนะครับแก่นโลกชั้นในแต่ในนี้ครูขออนุญาตแบ่งออกเป็นสามชั้นก็คือชั้นเนื้อโลกนะครับชั้นเปลือกโลกแล้วก็ชั้นแก่นโลกอ่าอันนี้คือที่เราจะต้องศึกษากันอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะครับว่าในแต่ละชั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างและมีความรู้อะไรบ้างที่เขาจะออกสอบเรานะครับซึ่งเขาก็จะถามเราเนี่ย ในเปลือกโลกปึ๊บมีข้อมูลมีดีเทลมาแล้วถามว่ามันมีอะไรยังไงข้อใดถูกข้อใดผิดหรืออาจจะให้มาชั้นใดเป็นชั้นที่หนาที่สุดอ่านี้เราก็ต้องตอบได้นะครับอ่ะลองมาดูกันนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะเรื่องนี้นะครับเป็นเนื้อหาสนุกด้วยแหละนะครับเรื่องโลก อ่ะโอเค โอเคนะครับเริ่มเลยนะ ถ้าพูดถึงนะครับชั้นที่เราจะเรียนเป็นชั้นแรกเราก็ต้องเริ่มเรียนจากชั้นนอกสุดเนาะชั้นนอกสุดเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าชั้นเปลือกโลก จำได้นะครับเปลือกโลกหรือภาษาอังกฤษคือชั้น crust นะครับ crust หรือชั้นเปลือกโลกชั้นนี้มีอะไรที่ต้องศึกษาบ้างนะครับอ่า ความรู้นะครับหนึ่งชั้นนี้เป็นชั้นที่บางสุด บางสุดอ่าบางสุดเอ่อบางตำราก็จะบอกไม่เหมือนกันแต่ครูอิงตามสสวทนะในหนังสือที่เราได้เรียนกันเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีความบางเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร นะครับบางตำราก็บอก ห้าถึงสี่สิบ บางตำราก็ ห้าถึงสามสิบห้า สิบถึงสามสิบ อะไรแบบนี้ก็ไม่เท่ากันนะครับก็คืออ่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะก็คือ ไม่ในบางช่วงบางบางบริเวณเนี่ยอย่างอย่างพื้นดินที่เราอยู่ใช่ไหมบางทีมันก็สูงนะครับในบางทีก็เป็นพื้นที่มันเป็นพื้นใต้ใต้มหาสมุทรลงไปบางทีก็ยิ่งลึกอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นที่เป็นไงครับค่อนข้างที่จะหนาหนากว่าก็อาจจะเป็นในช่วงของเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับความหนาบางช่วงก็เนี่ยอย่างเนี้ยนะก็อาจจะเป็นแค่ห้ากิโลเมตรนะครับโอเคความความหนาของมันนะครับซึ่งข้างใต้ก็จะเป็นชั้นต่อไป อ่ะโอเคนะอ่ะทีนี้ นะครับทีนี้ รายรายละเอียดความรู้ที่เราต้องต้องตอบกูได้นะครับชั้นเปลือกโลกก็จะเป็นชั้นที่มี มีพวกเราอะครับอาศัยอยู่ก็คือมีสิ่งมีชีวิต อ่ามีสิ่งมี ชีวิต นะครับสิ่งมีชีวิตทุกอย่างทุกประเภทก็จะอยู่ในชั้นนี้นะครับไม่ไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนเนาะที่จะลงไปอยู่ได้ในชั้นที่มีแมกมาอยู่นะครับเพราะอุณหภูมิมันสูงมากนะครับอ่ะทีนี้อ่าส่วนต่อไปส่วนต่อไปอันนี้ขอขออนุญาต มาดูอันนี้แล้วกันนะครับในชั้นเปลือกโลกเปลือกโลกที่เราอยู่เนี่ยมันจะแบ่งย่อยไปได้อีกอืมลองดูตรงนี้ครับเขาบอกว่า โลกเราเนี่ยอันนี้อย่างงงนะโลกเราเนี่ยประกอบไปด้วยสามชั้น อ่าโครงสร้างโลกขอโทษโครงสร้างโลกประกอบไปด้วยสามชั้นคือเปลือกโลกเนื้อโลกและก็แกนโลกอันนี้คือโครงสร้างโลกนะแต่ถ้าองค์ประกอบของโลกนะครับหรือระบบของโลก นะครับหรือส่วนของโลก อ่าแยกให้ถูกนะถ้าโครงสร้างเนี่ยสามแต่ถ้าองค์ประกอบของโลกหรือระบบของโลกจะแบ่งออกเป็นสี่ นะครับสี่ส่วนหรือสี่ระบบอ่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้อ่านเอาก็น่าจะพอนึกออกนะครับอ่ะระบบ ที่ เป็นระบบที่เราอยู่อ่าระบบที่เราอยู่เลยเรายืนอยู่ในนี้เราใส่อยู่ในนี้นะครับเรียกว่าธรณีภาคธรณีก็คือพื้นดินนะครับก็เป็นส่วนที่ประกอบด้วยหินและแร่อ่าพวกนี้คือระบบที่หนึ่งต่อไปอุทกระบบนี้ก็จะมีเยอะหน่อยในโลกของเรานะครับเป็นส่วนพื้นน้ำส่วนมหาสมุทรอ่าอุทกภาคหรือไฮโดรสเฟียร์นะครับตามถ้าตามภาษาเนี่ยนะครับไฮโดรเนี่ยแปลว่าน้ำอ่าลิโทสเฟียร์เป็นส่วนของธรณีภาคหรือส่วนพื้นดิน atmosphere อันนี้เพิ่งเรียนไปตอนม หนึ่งเทอมสองนะครับครูจำได้คือส่วนของบรรยากาศอ่าสามส่วนและส่วนที่สี่ bio นะครับ bio คือ มามาจากความหมายคือสิ่งมีชีวิตนะครับ biosphere ก็คือชีวภาคอ่ะอันนี้เป็นสี่ระบบของโลกที่นักเรียนจะต้องจำได้นะครับธรณีภาค อุทกภาคบรรยากาศภาคชีวภาคนะครับหรือบางครั้งคุณครูก็อาจจะไม่เอาภาษาไทยก็ได้ lithosphere hydrosphere atmosphere และ biosphere นะครับมันก็ sphere หมดอะนักเรียนดูง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็อาจจะจำเป็นจำข้างหน้าก็ได้ lithos hydro atmos bio นะครับอ่ะโอเคนะครับจบระบบของโลกนะพยายามเก็บให้หมดนะครับเดี๋ยวต่อไปอ่ะต่อไปขออนุญาตกลับมาที่ โครงสร้างของโลกเรานะครับเมื่อกี้ถ้าบอกไปแล้วนะครับโครงสร้างแบ่งออกเป็นสามชั้นเปลือกโลกเนื้อโลกแกนโลกแต่ถ้าระบบแบ่งออกเป็นสี่ระบบอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับอ่ะทีนี้ความรู้เกี่ยวกับในส่วนของเปลือกโลก อืม อย่าเพิ่งงงนะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าเขาบอกว่าเปลือกโลก เปลือกโลกนะครับเปลือกโลกแบ่งย่อยไปได้นะครับคือมีการแบ่งหลายอย่างเด็กๆอาจจะงงนะแบ่งได้ สองส่วน อ่าคือเมื่อกี้ ที่ที่ครูเขียนเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเปลือกโลกแบ่งได้เป็นสองส่วนเนี่ยคือการแบ่งชั้นของเปลือกโลกไปอีกทีนึง นะครับอ่ะมันเป็นยังไงนะครับลองลองดูภาพอันนี้แล้วกันนะครับ อ่ะครูจะวาดรูปฟืด นะครับอ่ะ อันนี้ พอมองออกไหมอ่ะสมมติเรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะมีภูเขา มีพื้นราบนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่เป็นพื้นน้ำอะไรแบบนี้อ่ะเขาบอกว่าโลกเราเนี่ยถ้าแบ่งเนี่ยมันจะแบ่งได้ออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่ชื่อว่าส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าส่วนพื้นทวีปทวีปก็คือส่วนที่เราอยู่เป็นส่วนพื้นดิน และส่วนที่อยู่เป็นพื้นที่อยู่ถัดจากพื้นทวีปลงมา และเป็นส่วนที่อยู่ใต้ของมหาสมุทร เราจะเรียกว่าพื้นใต้มหาสมุทรพื้นใต้มหาสมุทรนะครับ ซึ่งมันมีชื่อของมันอยู่อ่ะโอเคมาดูพื้นทวีปนะครับ พื้นทวีปนะครับ เราจะเรียกชื่อพื้นทวีปนี้ว่าชั้น ใครจำได้ครับจำได้ก็ถือว่าเทพอยู่นะ ชั้นไซอัลอืมไซอัลนะครับ ฝึกพูดตามที่บ้านไซอัลอ่ะไซอัลไม่ได้ชื่อที่แบบนึกจะตั้งก็ตั้งขึ้นมาแต่มันมีที่มาครับ เขาบอกว่าพื้นทวีปเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยธาตุคือคือพื้นที่เราอยู่เนี่ยมันจะมีธาตุซิลิคอนกับธาตุอลูมิเนียมเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาคำว่าซิลิคอนนะครับที่มาจากคำว่าไซอ่ะไม่ใช่มาจากคำว่าไซคือ เอส ไอ อ่ะซิลิคอนเนี่ยมันมันอ่านว่าไซนะครับ แล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยมันอ่านว่าเอ้าเขาก็เลยเรียกเป็นไซเอ้านะครับ ก็เป็นชั้นพื้นทวีปอืมนะครับพื้นทวีป ส่วนอีกพื้นหนึ่งนะครับ อีกพื้นหนึ่งพื้นใต้มหาสมุทรพื้นใต้มหาสมุทรเขาก็จะมีธาตุที่เป็นไซเหมือนกัน มีซิลิคอนเหมือนกัน แล้วก็มี เอ็ม จี เอ็ม จี ตัวนี้คือแมกนีเซียมนะครับ มี เอส ไอ มี เอ็ม จี อ่ะ อ่านว่าอะไรดีครับ ไซอะไรดี ไซ ไซมานะครับ ตัวนี้คือไซมา ไซเอ้าพื้นทวีป ไซมาพื้นใต้มหาสมุทร อ่ะ ครูก็มีวิธีการจำง่ายๆเนาะ ให้จำว่าไซมา ไซมาสะกดด้วยอะไรครับ สะกดด้วยมอม้าใช่ไหมอ่ะ มันเป็นสูตรมอม้า ไซมาจะมีแมกนีเซียม ตัว เอส ไอ เนี่ยไม่ต้องจำเพราะมันเหมือนกัน ไซมาแมกนีเซียม แล้วก็สะกดด้วยมหาสมุทรนะครับ ท่องตามได้ ไซมาแมกนีเซียมมหาสมุทร หมายความว่าชั้นที่เปลือกโลกที่เป็นชั้นไซมาจะประกอบด้วยซิลิคอนกับแมกนีเซียม และเป็นชั้นที่อยู่ใต้มหาสมุทรนะครับ มาแมกมหา อ่า โอเคนะครับ